อายุของผมเหรอ ไอ้ตายจะหน้า ผมอายุประมาณ 65 up Subway Subway ผมจำไม่ได้แล้วแต่ตอนเด็กๆผมเรียกว่าอะไร เพลงดังชิบหายปิดเพลงเลย ผมยังไม่เคยเล่นบนคอมเลยว่ารู้ว่าจะเป็นยังไงทำไมเสื้อสีชมพูอย่างเงี้ยล่ะคุณลุงเอ้ย มันเล่นเหมือนในโทรศัพท์เอ้ยโอเคโอเคโอเคโคตร easy เลยครับผม ได้หน้าไอ้นี่ใครเนี่ย นั่นเพื่อนผมเลย เล่นบนคอมโคตรยากเลยโอ้ย ไปอย่ามาสิลุง เล่นอย่างยาก รู้สึกผมจะไปได้ไกลแค่ไหนกันเชียว เอาชิบหายตายแล้ว เออตายด้วยกันเยี่ยม โอ้ยกระโดดทำไมเนี่ยจี ดากอนมังกรแดง แต่แดโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่น่าร้องเพลงนี้เลยโคตรขลังเลยเพลงเวนี้ เอ้ยขึ้นไปไม่ได้ ไอเพลงอาถรรพ์ได้กล่องอะไรเอ่ย ได้เงินมาจำนวน 1,000 เหรียญ แล้วผมมี10,000โคตรแพง เอาเงินไปประกันตัวเองได้ไงเนี่ย ห้ามหยิบตังค์ จะไปได้ไหมไปดูกัน แมวนี้ได้แล้ว ลงไปเอ้าเอ้ยหยิบไปพลาดไปหนึ่ง เฮ้ยแล้วข้างหน้าจะหลบยังไงวะเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้โดนไปอีกแล้วโดนไปอีกแล้วเอ้ย ห้ามเกิน50 เหรียญได้ไหม โอ้ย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 4 เหรียญแล้วเนี่ย ผมไม่ใช่คนโลภมากนะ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  ข้างหน้าความรัก ไม่ได้ไม่เอา เงินอีกแล้วหลบไงอ่ะ อุ้ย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  อุ้ยโดนอีกแล้ว ตื้อดึงอะไร อย่า หกแล้วหกแล้ว โอ้โหข้างหน้าเต็มเลยมันต้องยืนบนรถไฟอ่ะตายแน่ตายแล้วโอ้โหมันดักทางผมอย่างนี้นะ ทำไมเกมมันได้ใจร้ายใจดำอย่างนี้ล่ะเนี่ยแต่มันหน้าเหมือนได้เฉย เอาไงอันนี้ กระโดดโดนไป1 เหรียญอุ้ยเอ้ยโดนชนขนาดนี้ไม่ตายนี่มันคนจริงไหมเนี่ย อ้าวโดนพื้นถนนตายเลย มีอะไรอีกไหมไม่มีพวกสกง skin อะไรเลยล่ะอ๋อนี่ไงมีเยอะเลย อู้เท่นะเนี่ย เออไม่ใช่เท่มันน่ารักอ่ะเออ ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมันผู้หญิงไงผู้หญิงแหละเนาะผู้หญิงแล้วเนาะ โอ้นี่ก็เท่ นี่อะไรเนี่ย คิตาเคิลฉันจะโดนพันธนาการโอ้พระเจ้าช่วยปิดมัน เออใช่ใช่โอ้มันฟังผมด้วยเว้ย <laughs> นี่อะไรเนี่ยหน้ามันน่ากลัวชิบหาย อู้พวกตัวจีนนี่ต้องทำสวยอยู่นะ นี่อะไรเนี่ยอาบังอาเซีย นี่ไง <laughs> เรากำลังเล่นเกมนี้กันอยู่เอาละเริ่ม challenge ต่อคราวนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ผมเชื่อมั่นว่าผมจะไม่พลาดไอ้นี่นี่ เริ่มจะโมโหแล้วอะไรเกิดอะไรขึ้น ผมจะกระโดดแล้วก็ไปทางนี้ นี่มันไง เอาไม่เกิน3แต้มนั่นโดนเรียบร้อยหายไป ใช้อีกดิ ใช้อีกดิ อู้